ใช่ปะ
สบายดีพี่น้อง สบายดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทั้งหลาย มาพบเพาะกันอีกแล้วพี่น้องกับสองน้องอุ่น มื้อนี้จะมาทำเมนูอะไรเอ่ย ตำหมักพริกใส่กระเทียมกินเอา
บ่แม่นแล้วแท้ๆนี่ มักพริกกับมักพริกเผ็ดเด้นี่
พริกกับพริกเพชรบริกว่าพี่น้อง
มักพริกได้ก็
น้องโพสีบอกคือ
มักพริก เม็ด
หวังอย่ายิบดูเลยกว่าเหยจังนั้นมันกระเบิดแล้วอ่ะ
อยากเลย
เหี้ย
หิวข้าว
โย่ ตัวคุณบุลวกใส่แล้วครับผม ปรุงพี่น้องอันนี้
แล้วมีก็มี
ใส่ ผงนัว
อือฮึ อือฮึ
บ่หลายบ่น้อย
เฮ็ดเฮ้ยอย่าเฮ็ด
เด็ดเผ็ดลายได้ มูเสีย มันขม
หยังก็
เผ็ดเผ็ด
ใส่หยังก็ ใส่เทศแล้วมันขม
อย่าใส่หลายเฮ้ยบ่มัก
อันนี้
ฮะ
ใส่เทศมันขม
น้องเฮาบ่มักหวานเด้อพี่น้องเด้อจะน้อยสิว่าหนังสี่นิ้วสั่งอยู่มันบ่แม่นพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่มักหวานเฮาเลิกเฮาก็เลยบ่ให้ใส่หวานพี่น้องเอ้ย น้ำตาลนะซื้อมาทงหนึ่งพี่น้องเป็นเดือนก็บ่เบิด เพราะว่าเฮือนหลังนี้นะบ่มักหวาน
ปลาแดกอย่าใส่หลาย
ฮะ
อืมอย่าปลาแดกนะ มันเค็ม
มันเค็ม
มันหวานปลาแดก
เจ้าบ่ได้สั่นนะมีแต่กดนี่อืม
ปลาแดกหวาน
ยังสิใส่น้ำปลา
น้ำปลา อย่าใส่หลายน้ำปลา
อ๋อ
โอ้
จะมันสิเค็ม
ย แต่มันเค็ม
อืม
อย่าใส่หลายอัน
มะนาว
น่าจะยั่วอุ้ย
เด็ดเด็ดสมเลยเด้อเอา สมกับบ่มักหวานกับบ่มัก จังนั้นพี่จังนั้นสิว่าเรื่องมากแท้เยอะพี่น้องเอ้ยบ่มักเลยเนาะ ใจมันบ่มักสิให้เฮ็ดแนวใดล่ะพี่น้อง
มักเล่นก็บ่มี
ใช่แล้วมักเล่นบ่มีพี่น้อง
เพราะว่ายามนี้มันบ่มีมักเล่น
อยู่สวงกาโตพี่น้อง
อยู่บ้าน
อยู่บ้านพี่น้องอยู่บ้านไผบ้านมันเนาะ พาน้องแทนเมื่อหาจิตดำเมื่อวานนี่ก่อนเขาสิปิดบ้านปิดเมืองพี่น้องไปไสก็บ่ได้อีกแล้ว ใกล้สิได้ปิดบ้านปิดเมืองแล้วพี่น้อง
ใส่เส้นลงเส้นร้อนๆเลยโอ้
เทรนมาม่าพี่น้องเอ้ย ตำมาม่าใส่ปลาหมึกพี่น้องอ้าซิมเนี่ยเฮ้ย
กินบ่เอ้า
เหนียวนั่น ก็อยากใช่ปะ
อืมแซ่บพี่น้อง เยอะๆเฮ้ย ควันออกมากลุ่มๆครับ มาม่าลวกใหม่ๆพี่น้องมันก็เลยอยากสิร้อนๆเนี่ย
มืดมืด
เอา มาเตะเฮา
เบิ่งในกล่องที่สะอาดเบิ่งเบิ่ง
ชิมอันนี้พี่น้อง นะชิมชิมตอนอันนี้มันหลุดไปชิมปลาหมึกเอ้ย
มาผู้ซิมซิมตอนปลาหมึกนี่
มันสิได้สิหูรสชาติ เนาะพี่น้องให้บริกชิมก่อนพี่น้อง ผ่านบ่ ฝีมือบริกคือเก่าพี่น้องเอ้ย เป็นอะไรเฮ้ย โอเคแม่นบ่ ใส่ผักตกเลย เนาะมีสมอะไรได้หัวนะ พี่น้องเราบอกเลยซบตอนกินนะพี่น้องเนาะ ถึงเวลากินแล้วพี่น้อง เต็มพะโตกพักบริลวกใส่น้ำทันทีลวกใส่น้ำ อย่าตรงเด้อเฮ้ย ถ้ามันกินเพชรได้ยี่ต่อมได้ คะแนนบอกให้เฮากันมาพริกมันวะ ได้เลยมันเพชรแห้งหายน้ำตาไหล มันเพชรกันยาเผาเด้อ
สวัสดีพี่น้องมาเลย
มันก็คุมกิน
กินตำ
ปลาหมึกแม่น
ตำปลาหมึก
ตำปลาหมึกมาม่าใส่มาม่า
ใส่มาม่า คือห่อนวะ
พัดลมชื่อเปิดให้ไผสู้ ห่อนมาม่าห่อนเข้ม ธรรมดา คนมากเปิดใส่ไปเลยค่ะมันมึนเลย ยี่สิบไปเล่นทางไหนเนาะบ่มีทางไป
ไม่ตรงเลย
แซ่บบ่ตอม
เสียงมันยาว
เออหมอผัดกินใบมันเนาะ เขาผัดกินก้านหมอผัดกินใบ กินใบมาแล้ว ที่นี่มีแต่แม่นะก็ เขาว่ากินผักบวงหลายก็บ่ดีได้ เลือดจาง บ่อย เนาะ เอากินผักบงมันลวกกิน แต่บ่เป็นหยังถ้ากินนั่นนี่นะ กินดิบอันนี้อ่ะ มาม่าสามห่อไปเลย
เป็นบ่กินบ่
กินบ่เบิดดอก
เบิดนี่
เบิดก็บ่กิน เอาขึ้นมันอยู่นำมื้อซั่นนี่นะ บ่คำนะนอน นอนตื่นแล้วก็ นอนอยู่พี่แต่ว่าตอน มื้อนี้นะ เดี๋ยวสินอนอยู่พี่ไร นอนคืนหนึ่งจังเมื่อเนาะ นอนน้ำเบื่อเนาะ นอนบ่ตอบ ฝนที่ตกเลยนี่ผู้เบิ่งคักเลย
กินตำไม่มีกินกับผักกาดขาวแล้วเนาะ แล้ว มันเป็นอะไรนะ มันเผ็ดมันเผ็ดมันเค็ม มันเผ็ด
มันเผ็ดมันเค็ม
มันเค็มมันได้ เผ็ดเผ็ดแสบปากเจ็บปาก ก็มันสิเผ็ดอะไร
เดี๋ยวว่าถึงเถอะ หมอหมอ หมอใส่ประเดกก็สามบ่วงโอ้ บักต่ำมาจะใส่ลายแล้วมัน
มันจะท่วงวะ
เออ
เออให้มันไปเบิ่งเวลาเห็ดกินมันท่วงแล้ว
อย่าใส่ลายแล้วมาว่า เขาอีแม่มาแต่นาการแม่นบ่เออนาจาร
เนี่ย
มักแตงสุกนะ
เดี๋ยวนี้เราไปใส่ หน้าบ้าน
อ่ะไปหน้า
ไปยัง
จ้ะ เมื่อเช้านี้เราเมื่อนาสั่น เราเมื่อเราได้เฮ็ดปวกมา น้อยหนึ่งมาแกงใส่หน่อไม้ หน่อไม้ก็ตักให้แม่บักแทนลงมากินไปเลย
เอาตักเอาไปบอก
อ่ะเขาตักให้แม่บักแทนเบิด
ไหวไม่ไปกิน
อืม
น้องจุเธอบ่มีแนวกิน มาแต่เลี้ยงงัว ลืมเห็นแหนมในตู้ ถ้าหูว่าแหนมยั่งนะเอาหายแล้ว คิดว่าอีแม่ปิ้งเบิด
เอาไปกิน
อย่ากินอย่ากินก้อยกุ้งเลย
อืม
จะคิดไปสอนดีใจ มันอืดปีนี้นะ
น้องกูอ้วน
น้องไปก็
น้องกูอ้วน
มีบ่ ฮะ
จะกล่าวสอนได้
เอาเมื่อสู่สู่ยาสอนปะ
เพื่อนเสือมันแต่เก่าเด้อไปสอนไม่ได้มีเด้อ เรียนบอกสอนน้อง
โทร โทรถามยาก่อน
จะกล่าวคนตกอีกนั้นไป
เออมันถ่าย กินน้ำเด้อโอ้มันเผ็ดนะ
อย่าหายเด้อตามันแดงเลยนี่
มันสิย่องมากินเอากินเอาบ่ได้แล้ว เพื่อนกันมันสิกินถึง
ตาแดงแล้ว
เก่งเฮ้ยกินเผ็ดแต่
มือโกง
เผ็ดแหละไปละ
น้องน้องบอก ฮะน้องเราบอก ตาเรา
อย่างนี้
มันจะมีน้อง อ้าวกรุงเทพพุ
ลาเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพบกันใหม่ไปแล้ว บ๊ายบาย